พวกท่านต้องช่วยข้าให้ได้
你们一定为我做主啊！姐姐她昨天晚上
พี่สาวเมื่อคืนวาน พยายามจะผลักข้าลงจากหน้าผา
想把我推下悬崖，
ยังดีที่ข้าหลีกเลี่ยงได้
还好我躲开了。
แต่
可是姐姐她却是意外失足掉下去，
พี่สาวกลับพลัดตกลงไป แต่ในช่วงเวลาที่สำคัญ
但是关键时刻
ฉันจับมือของเธอไว้
我拉住了她的手，
แต่พี่สาว
可是姐姐她想拉我一起去死，
เธอต้องการดึงฉันไปตายด้วย แม้กระทั่ง
甚至还咬伤了我的手，
ยังกัดมือของฉัน ต้องการดึงฉันให้ตกลงไปจากหน้าผา
想要拉我一起掉下悬崖，我实在是
ฉันจริงๆ ทนไม่ไหวกับความเจ็บปวด
痛得受不了了，
ถึงได้ปล่อยมือ
这才松开了手。都怪我，
ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน เป็นเพราะฉันไม่ได้จับพี่สาวไว้
是我没有拉住姐姐。
อะไร ลินชิงซู ปกติไม่ใช่คนดีของตระกูลเราเหรอ ที่มีชื่อเสียงว่าเป็นเด็กดีใช่ไหม ทำไมถึงมีจิตใจที่เลวร้ายเช่นนี้ ใช่แล้ว บุตรสาวของเชื้อสายได้กระทำเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ เกียรติภูมิของตระกูลลินที่มีมานานพันปีอยู่ไหน ทำให้จินอยู่ต้องเสียใจ เพียงแค่ไม่ได้คาดคิด ลินชิงซูทำตัวอ่อนหวานในชีวิตประจำวัน กลับมีจิตใจที่โหดร้ายเช่นนี้ในใจ ฮึม บรรพบุรุษอยู่ที่นี่ วันนี้ฉันจะขับไล่เธอออกจากตระกูล
逐出宗族。
จินอยู่ เธอก็อย่าโทษตัวเองมากเกินไป ลินชิงซูในครั้งนี้ถือว่าตายสมควรแล้ว เธอสมควรได้รับพี่สาวที่ดีของฉัน
我的好姐姐，
ก็ไปเถอะนะ
你就安心的去吧。
นี้จะเป็นไปได้อย่างไร
林青书，你居然没死？
คุณยังไม่ตายได้อย่างไร
怎么，
ทำไม ฉันยังไม่ตาย
我没死？
คุณไม่ผิดหวังบ้างเหรอหลินชิงชู
你是不是很失望？
จินอวีมีความใจดีช่วยคุณ คุณตอบแทนด้วยความแค้น แล้วยังจะทำให้จินอวีตายอีก ตอนนี้คุณยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอ กลับกัดจินอวีอีก ฉันหลินซานกัว จะมีลูกสาวอย่างคุณได้อย่างไร คุณหลินชิงชู ทำร้ายยาก
宗族
ยังไม่รีบกลับฉันอีกเหรอ วันนี้ ฉันจะทำต่อหน้าบรรพบุรุษ
列宗的面，
ตามกฎของตระกูลทำให้แขนขาคุณไร้ความสามารถ ไล่คุณออกจากตระกูล
逐出家族。
คนมา จับหลินชิงชูให้ฉัน นี่คือบุตรสาวที่แท้จริงของหลินซานกัว แข็งแกร่งจริงๆ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธออายุยังน้อย จะเป็นไปได้อย่างไร ความสามารถที่น่ากลัวเช่นนี้
我就说，
ฉันก็ว่า
为什么明明林家有如此强大的气运加持，而如今却还只是这般规模？
ทำไมตระกูลหลิน มีโชคลาภที่แข็งแกร่งเช่นนี้ แต่ตอนนี้กลับแค่มีขนาดนี้ ที่แท้เพราะว่า
原来是因为林家出了你这样一个
ตระกูลหลินมีคุณคนหนึ่งแบบนี้ เจ้าของบ้านที่โง่เขลาทั้งหมด คุณกล้าเกินไป
依你所言，残害同族者，当废掉四肢，逐出家族。
ตามที่คุณพูด ผู้ที่ทำร้ายญาติ ถูกขับออกจากตระกูล งั้นคุณลองดูสิ่งนี้
那你不妨看看这个。
หลินจินหยูข้าคือธิดาหลักของตระกูลหลิน คุณกล้าฆ่าข้าเหรอ ตระกูลหลินจะไม่ปล่อยคุณไป พ่อแม่ เมื่อไหร่ที่พวกเขาจะสนใจธิดานี้ของคุณ วันนี้คุณตายแล้ว
你死了，
วันพรุ่งนี้ข้าจะรับโชคลาภของตระกูลหลิน ตำแหน่งธิดาหลักนี้
嫡女之位，
ข้าได้นั่งตำแหน่งนี้แทนคุณแล้ว คุณกล้ากัดข้าหรือ หาตาย
处死！
นี่ ท้องฟ้ามีตา ข้าพูดไว้ตั้งแต่ต้นว่าคุณหนูชิงชู อ่อนหวานสุภาพถ่อมตนและประหยัด จะไปทำเรื่องอับมงคลนี้ได้อย่างไร แท้จริงเป็นพวกที่แย่งชิงอาณาเขต ขโมยตะโกนจับขโมย แค่ลูกสาวบุญธรรมคนหนึ่ง กล้าร่วมมือทำร้ายเชื้อสายหลัก อยากได้ตำแหน่งทายาท แทบจะเป็นใจของหมาป่า ความผิดที่ไม่อาจให้อภัยได้ หลักฐานมั่นคงดั่งภูเขา กฎของตระกูลเข้มงวด
当
จะจัดการอย่างไร
爹娘，我女儿
แค่เล่นตลกกับพี่สาว ชั่วขณะหนึ่งทำเกินควร ไม่มีทาง ใจคิดทำร้าย พ่อแม่โปรดพิจารณา ชิงชู ดูสิ
你瞧，
จินอยู่พูดแล้ว แค่ล้อเล่นกับคุณเอง
开个玩笑。
ว่าอีกที คุณนี่ไม่ใช่
不是
สบายดีอยู่แล้วนี่ ถูกต้องแล้ว ตอนนี้คุณยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่มีบาดแผลเลยสักนิด กลับเป็นว่าคุณจินอยู่ เขาแค่ล้อเล่นกับคุณเท่านั้นเอง คุณยังทำเขาบาดเจ็บอีก ยังไม่รีบอีกเหรอ ขออภัยจินอยู่ จินอยู่ไม่ต้องกังวล เรื่องในวันนี้ แม่จะเป็นคนตัดสินใจให้คุณ
等会儿
ก็ให้ชิงสู่
青书
มาขอโทษคุณ
道歉。
เห็นแล้ว หลินชิงสู่ ไม่ว่าคุณจะหนีตายแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะเปิดเผยความจริงยังไง ใจของพ่อแม่จะอยู่กับฉันตลอดไป คุณ แค่คนที่เกินความจำเป็น คุกเข่า หลินชิงสู่ คุณกล้าจริงๆ ถึงกล้าที่จะก่อเหตุกลางศาลเจ้า คุณชิงสู่ในวันนี้ พลังอำนาจราวกับมหาสมุทร การกระทำมีพลังรุนแรง นี่แตกต่างจากที่ได้ยินมา นุ่มนวลเหมือนคนละคน นี่ก็ยังหลินชิงซูอยู่เหรอ ทำไมฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆ หญิงผู้ต่อต้าน คุณกล้าได้อย่างไร หลินซานกัว คุณหลินซานกัว ไม่สนใจคำสั่งสอนของบรรพบุรุษ กดดันสายเลือดหลัก สนับสนุนการเลี้ยงสาวคนอื่น เป็นการไม่กตัญญู ไม่สอนสาวคนอื่น ปล่อยให้ทำชั่ว เป็นการไม่เมตตา ทำให้เรื่องขาวดำกลับตาลปัตรทำให้ไม่ชัดเจนว่าอะไรถูกอะไรผิด เป็นการไม่ยุติธรรม เป็นหัวหน้าเผ่า ใช้อำนาจโดยไม่ชอบหน้าในหน้าบรรพบุรุษ เป็นการไม่ซื่อสัตย์ การไม่เมตตาและไม่ยุติธรรมเช่นนี้ คนที่ไม่ซื่อสัตย์และไม่กตัญญู ยังไม่คุกเข่าลงอีกเหรอ ต่อหน้าบรรพบุรุษ
列宗面前。
ขอโทษและสำนึกผิด คุณ เกิดอะไรขึ้น ฉันเกือบจะถูก สาวน้อยหลินชิงชู ถูกหลอกซะแล้ว ไร้เหตุผล หลินชิงชู สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ต่อหน้าบรรพบุรุษ คุณกล้าทำตัวเช่นนี้ต่อผู้สูงอายุ คุณกำลังดูหมิ่นธรรมเนียมของบรรพบุรุษ เป็นการกบฏอย่างรุนแรง ทำไมฉันต้องใส่ใจพวกเขา
要把他们放在眼里。
คุณ อะไร เธอพูดว่าอะไร แม้กระทั่งไม่ยอมรับบรรพบุรุษ บ้าไปแล้ว เธอต้องบ้าแน่ๆ กล้าทำให้บรรพบุรุษถูกดูหมิ่น หญิงจองหอง หลินชิงชู คุณฟังดู ฟังคำพูดที่เป็นการกบฏเช่นนี้ ยังไม่รีบคุกเข่าลงอีกเหรอ คุกเข่าลงและกราบบรรพบุรุษเพื่อสารภาพผิด ขอให้ฉันคุกเข่าลง พวกเขา
他们
ยังไม่มีโชคที่จะรับ
还无福消受。
ตระกูลหยางจือหลิน คุณช่างเป็นเรื่องตลก
真是个笑话！
ข้าคือบรรพบุรุษของตระกูลหลินหลินฟ่งไหลเป็นพลังอันยิ่งใหญ่
我林家老祖林凤来是无上大能，
บรรพบุรุษทั้งหลายก็ได้เสวยการปกป้องอันสูงสุดจากโชคลาภจึงมีตระกูลหลินของข้า
列祖列宗结下无上气运庇护，这才有我林家
เจริญรุ่งเรืองหลายชั่วอายุคน
世代繁荣昌盛。
ปัจจุบัน
如今
จะเอาไม่ไหวได้อย่างไร
竟会受不起你林青书的跪拜。
การคุกเข่าของคุณหลินชิงสู่ สายเลือดไหลย้อน
血脉逆流，
ผลกรรมกลับตาลปัตรหากพวกเขารับของขวัญอันยิ่งใหญ่ของข้าไม่ได้
因果倒悬。若他们受不起我的大
ใต้การตอบโต้ของโชคลาภ
气运反噬之下，轻则根基动摇，
เบาๆก็จะทำให้พื้นฐานสั่นคลอน หากรุนแรงก็จะทำให้โชคชะตาของตระกูลพังทลาย หลินจินหยุกคุณแบกรับได้
林金玉，你负得起这万世罪？
โทษแห่งศาสวรรษนี้ หรือคุณนี่แหละ หลินซานกัว
你这林氏族长担得起这亲族之祸？
คุณหัวหน้าตระกูลหลิน จะรับผิดชอบความหายนะของตระกูลได้หรือ คุณ ฉัน
爹，
คุณลองมองดูพี่สาวเถอะ
你看看姐姐，我只不过是好心提醒她，
ฉันก็แค่เตือนเธอด้วยความหวังดี อย่าลืมมารยาท
莫要失了灵数，
แจ้งบรรพบุรุษอย่างเคารพ
信告先
เธอกล้าทำ
他
เธอกล้าทำแบบนี้
竟如此这般，
ด่าทอและสาปแช่งตระกูลหลินของฉัน
恶语诅咒我林家。爹，
ท่านต้องทำหน้าที่ให้กับลูกสาวนะ
你要为女儿做主啊！
ฮึ หลินชิงสู่ อย่าพูดจาให้คนตกใจเลย บรรพบุรุษโปรดมองลงมา ท่านได้มีบรรพบุรุษคอยปกป้อง เจ้าจงกราบไหว้ หากฟ้าถล่มลงมา ก็จะเป็นผมลินซานกัว จะรับผิดชอบแต่ผู้เดียว ได้ยินไหม พ่อของผมบอกว่า
我爹说了，
เขาจะรับผิดชอบ คำพูดของหัวหน้าเผ่าคือคำสั่งทอง
族长金口玉言，
เจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่รำไปรำมา
你还在这磨磨唧唧什么呢？
หรือว่าจะไม่เชื่อฟังคำสั่ง
难道要抗命不遵，
จะเพิ่มความผิดดูหมิ่นให้เจ้าหรือ
再给你增加一个不敬之罪吗？好，
ขอให้ยืนยาวเหมือนแม่น้ำแยงซี นี่แหละคือการรับผิดชอบแต่ผู้เดียว
好一个一力承担。
ลินซานกัว
林三国，
จงจดจำสิ่งที่เจ้าพูดในวันนี้
记住你今日所言，
ผมจะดูให้เห็น
我倒要看看
มณฑปของตระกูลลินนี้
这林家祠堂这满堂英灵，
วิญญาณผู้กล้าทั้งหมดที่นี่ ไม่รู้จะรับได้หรือไม่
究竟受不受得起我林青书的三
การกราบ3 ครั้งของผมลินชิงชู
也看看
จะดูด้วยนะ บาของเจ้าที่เป็นหัวหน้าเผ่า
你这族长之肩
จะรับไหวหรือไม่
到底扛不扛得住
ผลที่ตามมาของการรับผิดชอบเพียงผู้เดียว
这一力承担的后果。
การกราบครั้งแรก
第一拜，
ขอบคุณที่ท่านรับการสักการะมาหลายร้อยปี
敬尔等虚受香火数百载。
ฟ้าดับเทียนบรรพบุรุษ บรรพบุรุษ บรรพบุรุษโกรธแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น เปลวเทียนดับสนิท ชะตาที่ไม่ดี ชะตาที่แย่จริงๆ การกลับครั้งที่สอง ขอบคุณที่ท่านทำตัวไร้ประโยชน์ ให้ผมได้รับของขวัญอันล้ำค่านี้ในวันนี้ แผ่นป้ายบรรพบุรุษแตกเป็นเสี่ยงๆแล้ว หรือว่าจริงตามที่หลินชิงสูว่า บรรพบุรุษรับไม่ไหวกับหลินชิงสูของขวัญใหญ่ คุณ การไหว้ครั้งที่สามขอเชิญพวกคุณไปที่วัดเล็ก กลับ 99
忧。
อย่า อย่า เป็นกลิ่นอายของบรรพบุรุษ บรรพบุรุษกลับมาแล้ว บุตรที่ไม่ดีหลินเหนียนชิว
林念秋，
ขอแสดงความเคารพบรรพบุรุษ รถพระกลับบ้าน
归宗。
ใหญ่ ศาลเจ้าบรรพบุรุษ ศาลเจ้ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น แผ่นป้ายของบรรพบุรุษทั้งหมดระเบิด สับสน ต้องเป็นกลุ่มคนโง่ๆนั้น กล้าบีบบังคับบรรพบุรุษ ต่อหน้าบรรดาเจเนอเรชันที่ต่ำกว่า ทำพิธีใหญ่ พวกเขาถือว่าอะไรกัน จะทนได้อย่างไร
怎么能承受得住？
เร็วๆ รีบไปที่ศาลเจ้า เสร็จแล้ว แผ่นป้ายบรรพบุรุษทั้งหมดระเบิด หลินชิงซูมีประวัติอย่างไร ถึงขนาดบรรพบุรุษยังรับไม่ไหวกับของขวัญใหญ่ของเธอ หลินสามก๊ก ตอนนี้ศาลเจ้าถูกทำลาย แผ่นป้ายบรรพบุรุษแตกไป 99% น่าจะ
想必你林
โชคชะตาของคุณหลินก็คงจะแตกไปเกือบหมดแล้ว คุณไม่ได้บอกหรือว่าถ้าท้องฟ้าถล่มลงมา คุณจะรับมันเพียงผู้เดียวหรือ
来，
ให้ฉันเห็นว่าคุณจะรับมันอย่างไร เป็นคุณ หลินชิงซู ต้องเป็นคุณที่ทำผิดบาปอย่างร้ายแรง ดูถูกบรรพบุรุษ จึงทำให้เกิดบรรพบุรุษโกรธเกรี้ยว ส่งผลให้เกิดภัยพิบัติเช่นนี้ คนมา เร็วเข้า จับดาวเคราะห์ร้ายนี้ ตัวปีศาจนี้ มาให้ฉันจัดการ ลงโทษหนัก เพื่อให้บรรพบุรุษได้สบายใจในสวรรค์ หัวหน้าตระกูล คุณย้ายออกจากการปิดตัวแล้ว
什么？
อะไรนะ ออกมาแล้ว คุณย้ายออกจากการปิดตัว แล้วค่อยมาที่นี่ ไม่คิดเลย หลินเหนียนชิวสาวน้อยคนนี้
小丫头片子，
ทำให้ตระกูลหลินเป็นแบบนี้
这样
ก็เอาเถอะ พอดีฉันจะสอนบทเรียนให้กับเธอ
好好教训一下这
สาวน้อยคนนี้ พอดี ฉันจะสอนบทเรียนให้กับสาวน้อยคนนี้
骗子。
ดีมากหลินชิงสู่ คุณทำผิดบาปอย่างร้ายแรง ทำให้บรรพบุรุษโกรธก็ถือว่า กล้าทำไม่เคารพคุณยาย พ่อมากมาย คุณไปดูกับพี่สาวเถอะ บรรพบุรุษ ความน่าเคารพของคุณยาย เธอไม่เคยมองมันด้วยซ้ำ ยิ่งกว่านั้นสำหรับคุณที่เป็นหัวหน้าตระกูลด้วยแล้ว วันนี้ หากท่านไม่ลงโทษเธออย่างหนัก อำนาจของตระกูลหลินเราจะอยู่ที่ไหน บรรพบุรุษจะมีหน้าตาอยู่ที่ไหน สาวผู้ขัดขืน คุณทำชั่วจงแจ้ง โกรธแค้นจากสวรรค์และผู้คน วันนี้ฉันจะทำตามกฎของตระกูล ขจัดคุณ ไล่ออกจากตระกูลหลิน หลินซานกัว คุณมั่นใจหรือ ข้าตรงนี้ ตำแหน่งของบรรพบุรุษตระกูลหลินยังคงอยู่ พวกเจ้าที่เหมือนมดยังสามารถยืน โชคชะตานิดหน่อยยังรอดไปได้ หากจะนำชื่อข้าออกจากทะเบียนของตระกูล โชคชะตาที่ยังหลงเหลือของตระกูลหลิน ในทันทีจะหายไปหมด และคุณ หลินซานกัว จะต้องได้รับผลร้ายจากโชคชะตา ถูกพระเจ้าและโลกทำลาย ผลที่ตามมานี้ คุณเพียงร่างมนุษย์ธรรมดา จะรับผิดชอบได้อย่างไร อันนี้ ความชั่วร้ายนี้ เธอวันนี้ดูน่าประหลาดใจ เมื่อครู่ ฉากที่แท่นเส้นสังเวยระเบิดยังติดอยู่ในใจ หากตำแหน่งของบรรพบุรุษเกิดมีปัญหาอีก ตระกูลหลินของฉัน ก็จะจบสิ้นจริงๆ แต่หากตอนนี้ไม่จัดการกับเธอ ความโกรธของผู้คนจะไม่สงบ หลินชิงชู คุณอย่าได้พูดจาเพ้อเจ้อที่ทำให้ผู้คนสับสนเลย การจัดลำดับของบรรพบุรุษทั้งหลายนี้พังทลาย ชัดเจนว่าเป็นเจ้าที่ดูหมิ่นบรรพบุรุษ จึงทำให้บรรพบุรุษโกรธ ในตอนนี้จะมีแต่การลงโทษเจ้าที่เข้มงวด ถึงจะทำให้ความโกรธของบรรพบุรุษสงบลง เจ้าหยุดนำสิ่งที่แกล้งทำเป็นปาฏิหาริย์หลอกใครได้บ้าง ลุงหลินคำพูดของจินอยู่นั้นมีเหตุผล วันนี้ ถ้าไม่ลงโทษหลินชิงสู่แล้ว คงยากที่จะทำให้สงบ ความโกรธของบรรพบุรุษทั้งหลาย คุณนายพูดได้ถูกต้อง โปรด ชาติ ตระกูล หัวหน้าตระกูล หลินชิงสู่ วันนี้ข้าขอใช้ชื่อของหัวหน้าตระกูลหลิน ขอตัดสินเจ้าด้วย ตัดสินเจ้าว่าเป็นกบฏต่อบรรพบุรุษทำให้ตระกูลยุ่งเหยิง โดยพิเศษนี้จะนำชื่อของเจ้าออกจากตระกูลหลิน ตัดออกอย่างถาวร หลินซานกุย เจ้าคิดให้ดีแล้วหรือ ฮึมข้าคือหัวหน้าตระกูล ผู้ควบคุมกฎระเบียบของตระกูล ยังไงก็จัดการไม่ได้ เจ้าหญิงน้อยผมทอง ฮึม นี่คือพายุฟ้าคะนอง หรือหลินชิงสู่ที่พูดนั้นเป็นความจริงทั้งหมด ลูกที่กบฏ เจ้ามีกล้ามาก กล้าขับไล่บรรพบุรุษออกจากตระกูล นี่มันย้อนกลับไปสู่ท้องฟ้าที่บิดเบี้ยวจริงๆ ไม่รู้จักหายนะที่ตนเองสร้างขึ้นเลยเหรอ11เดิน เดิน นี่ หรือว่าหลินซานกัว ปากกากำลังอยู่ในมือคุณ ตระกูลอยู่ตรงหน้า
在前，你
คุณ แทนที่จะเป็นการว่า
倒是话呀，爹，
คุณเป็นหัวหน้าตระกูลที่มีเกียรติ
你可是堂堂一族之长，
จะให้ถูกหลินชิงชูที่น้อยนิดนี้ข่มได้อย่างไร
岂能被这区区林青书所胜？
หากวันนี้ถอยหลัง
今日若退，日后
จะทำอย่างไรให้ยืนอยู่ในตระกูลหลินได้
如何在林家立足？
แล้วจะสั่งการทั้งตระกูลได้อย่างไร
又如何号令全族呢？
ถูกต้อง ข้าคือหัวหน้าตระกูลหลิน ตอนนี้ยังทำอะไรคุณไม่ได้ หลินซานกัว เมื่อครู่นี้ที่เขียนไป
刚刚那一
ได้ใช้โชคทั้งหมดของคุณหมดแล้ว
已经耗尽了你所有气运，
ยังขาดอีกหนึ่งการเขียนสุดท้าย
还差最后
การเขียนสุดท้ายจะเสร็จสิ้น
一笔落下，
คุณและตระกูลหลิน
你和林家
บ้านแตกสาแหรกขาด
人亡。
คุณกล้าทำสิ่งนี้ไหม
你可敢落下这最后一？
การเขียนสุดท้ายนี้ น่าสงสาร มันเป็นไปไม่ได้ ทำไมในใจของฉัน ถึงมีความรู้สึกเสี่ยงขนาดนี้ ไม่ได้ การเขียนสุดท้ายนี้ ห้ามตกอย่างเด็ดขาด จะมีอะไรที่ไม่กล้าบ้าง การเขียนสุดท้ายนี้ ข้าจะทำเพื่อพ่อของข้า ข้าจะรอดูว่าคุณจะแกล้งทำไปได้ถึงเมื่อไหร่ อย่า เสร็จสิ้น ตระกูลหลิน เสร็จสิ้น